ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรถแห่สายใต้ครับผมหลังจากที่ เราทำมานานครับคันนี้ทำไมถึงช้าครับหนึ่งครับ renovate ตัวถังเก่าเป็นตัวถังใหม่อีกครับไปชมกันว่าคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับเสียงกลางตอนแรกเอาแบบธรรมดาลูกค้าก็เปลี่ยนเป็น5ทางเต็มอีกการทำงานเลยนานมากขึ้นครับไปชมกันว่าคันนี้เราทำอะไรบ้างครับตอนนี้ลูกน้องทุกคนก็มารุมอยู่คันนี้ทุกอย่างเพราะว่าคันนี้จะออกบ้านวันนี้ครับระบบเสียงเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยครับผมตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือพวกการ test ระบบกลองครับผม test ระบบมอนิเตอร์ให้สมบูรณ์ทุกอย่างสำหรับคันนี้ครับผมไปคันนี้ก็มีอุปกรณ์หลายอย่างครับ ผมใช้ครับ 9.2 ครับขับเบส5แท่นสลับกันที่เบส16ดอกครับแล้วก็ 9.4 ครับผมเนี่ยขับกลางข้างหน้าทั้งหมด2แท่นเพราะว่าข้างหน้ามีกลางข้างด้วยเลยต้องให้ใช้ power เยอะครับแล้วก็มีกลาง5ทางครับแบ่งความถี่ทุกส่วนของเสียงพูดเยอะครับผมตัวนี้ก็ใช้ขับแหลมหน้าครับผมครับนี่ชุดหลังตรงนี้ครับชุดหลังก็เอโป 9.2 2แท่น 9.4 1แท่นแล้วก็ 6.4 1แท่นครับแท่นนี้เราก็ใช้ขับมอนิเตอร์ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับรวมกันครับ คอร์สก็เป็นพวก Soundtrack ครับ CD4 ปลั๊กไฟ mix X2 ครบทุกอย่างในตัวนี้ครับผมครับ คันนี้ลูกค้าก็ งานตัวถังไม่เอาฝ้า VIP นะครับผมตัวถังมีหลายเกรดนะครับผมเกรดฝ้า VIP เกรดธรรมดามีหมดครับผมครับไม่ว่าเป็นทางด้านเนี่ยครับเวทีถ้างบไปเยอะเวทีอย่างนี้ก็ง่ายครับเปิดขึ้นเปิดลงนี้ง่ายไม่ยากครับผมครับแต่ถ้าเวทีลิ้นชักเวทีสไลด์ก็ใช้ต้นทุนเยอะพอสมควรครับผมทีนี้งานมอนิเตอร์ครับนี่ลูกค้าใช้มอนิเตอร์2ใบครับผมครับที่เหลือจะเป็น ear monitor ทั้งหมดครับผมครับงานมอนิเตอร์ครับนี่เราก็เจาะเพจขึ้นมาตรงนี้เลยครับนะครับเพื่อเสียบสายมอนิเตอร์โดยเฉพาะครับชุดกลองเราจะมีไม้กั้นให้ด้วยครับมีที่ซับเสียงให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะสมจริงในการเล่นสดครับไม่มีที่ซับนี่ผมบอกว่า mix เสียงยากมากครับผมว่าข้างบนครับเราก็ใส่ที่ซับให้ด้วยครับเพื่อในงานที่ดีครับกลองครับเราก็ใส่ TD17 1ตัว TD17 1ตัวก็จะมี D4 อีก1เครื่องอยู่ข้างล่างนะครับผม D4 เราก็ใส่พวกกระเดื่องคาเบลครับผมครับ TD17 แล้วก็พอใส่พวกทอม1 2 3พวกนี้ครับผมพวกแฉครับเราก็เข้า D4 เหมือนกันเพื่อแยกลายอิสระมากขึ้นครับผมเฉพาะชุดกลองเราใช้ทั้งหมด6ลายสำหรับใน mix ของเรานะครับผมแยกกระเดื่องแยกคาเบลแยกทอมแยกแฉ ออกจากกันทุกอย่างในการ mix เสียงง่ายมากขึ้นและการเก็บ sound ดีมากขึ้นสำหรับตัวนี้ครับกลองเราครับก็มีการลงเสียงแซมไปด้วยเพื่อให้เสียงโซโล่เสียงแฉอะไรสมจริงครบทุกอย่างสำหรับชุดนี้ครับผมไปทีนี้เรามารอฟังเสียงครับผม
เย้ เย้ โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านไอ้บ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบางคำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว่านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกมาต้องมาหยอดอายมีพันยาอย่าสู้ผัวเขาเมียอายสิน้ำมาบ่เอาหัวไผ เอาใส่ เชิญไอไป นะ ผู้บ่าวมีแฟน รับรับรอรอรอแต่ว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยเป้าไปป่าเมียมา เฮ้ เซ่ เซ่ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใช้บ้างใช้บ้างรับรับรอรอรอแต่ว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยเอาไปป่าเมียมา พี่จ้าอย่าหาทำจังสี พี่จ้าอย่าหาทำจังสี
ครับก็เสร็จสมบูรณ์รถแห่สายใต้ครับผมก็จะบินขึ้นไปวันนี้ครับลูกน้องก็จะขับรถไปวันนี้ครับผมครับซื้อจากเราครับไปส่งถึงที่จูนถึงหน้าบ้านครับตรวจสอบระบบทุกอย่างเล่นสดเล่นจริงทุกอย่างครับผมเราไปทำให้ถึงบ้านแน่นอนสำหรับคันนี้ครับผมแล้วเจอกันที่นครศรีธรรมราชครับผมขอบคุณครับผม